สวัสดีค่ะ อ๋อ จองบูธใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ ได้ยินไหมคะ ค่ะ จองไปบูธ1กับบูธ2นะคะ โอเคค่ะพอดีตอนนี้เสียงดังเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอีก15 นาทีนะคะ ได้เลยค่ะ ค่ะ โอ๊ยทำอะไรเดี๋ยวเสียงดังทำงานไม่ได้เลยเนี่ย
ก็หนูอยากเป็นโรเซ่อะ ก็อยากไปเต้น How you like that ที่เมียงดงอะ โชว์อยากโชว์
ทำไมต้องเมียงดงอ่ะ
ก็มันมีที่เต้น มีที่ช้อปปิ้ง มีเสื้อผ้า ตะโจนะตะโจ
ได้ งั้นเดี๋ยวจะยกเมียงดงไว้ที่ไทยให้ดู
ประสานประสานจะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าโอ๊ย เข้าเรื่องเลยละกัน คือ minizize เนี่ยจะจัดงาน minizize Market ครั้งแรก พูดเลยว่ามีครบทุกอย่าง
ของกิน
มี
ขนม
มี
เสื้อผ้า
โอ้ยมีหมดนั่นแหละ โดยเฉพาะเวทีเต้น โดยเฉพาะเวทีเต้น
แล้วถ้าอยากขายล่ะ
ง่ายนิดเดียว ตอนนี้เราเปิดรับสมัครบูธที่จะมาขายของในงานของเรา สแกนหรือ add ไลน์ mnz.market ง่ายนิดเดียว ไป มาเจอกับพวกเราได้ที่งาน minizize Market วันเสาร์อาทิตย์ที่ 1-2 พฤษภาคมนี้
ใครอยากเต้นอยากขายอะไรอย่าลืมนึกถึงพวกเรานะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ยัง โอ้เรามีสโลแกนแล้วเนี่ยงานเนี้ย
หรอ มาแซนมาแซน
ยังอีกเหรอ
สโลแกนว่า
มาใจเต้นตึกตักไปพร้อมกันกับงาน minizize Market อัพบีทหัวใจรัวๆอย่ากลัวที่จะเต้น
อัปบีทหัวใจรัวๆอย่ากลัวที่จะเต้น เพราะเรายกเมียงดงมาไว้ที่นี่แล้ว
เย้ แล้วเจอกันนะคะ
สองไป
ประสานประสานจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าโว้ย เข้าเรื่องเลยละกัน คือ minizize เนี่ยจะจัดงาน minizize Market ครั้งแรก พูดเลยว่ามีครบทุกอย่าง
ของกิน
มี
ขนม
มี
เสื้อผ้า
โอ้ยมีหมดนั่นแหละ โดยเฉพาะเวทีเต้น
แล้วถ้าอยากขายล่ะ
ง่ายนิดเดียวสมัครสิครับ สมัครบูธได้เลยอะไรวะ
สมัครบูธได้เลยมาต่อสมัครบูธได้เลยหนึ่งสองสาม
เอาเลยได้ปะ ง่ายนิดเดียว ตอนนี้เราเปิดรับสมัครบูธที่จะมาขายของในงานของเรา สแกนหรือ add ไลน์ M
ไป
ไป